อ่ะพี่แจมขา
ครับ
ตื่นเต้นไหมใกล้ถึงเวลาละ
ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วครับ ที่แรกเข้าไปในห้องไม่ตื่นเต้น
อือหือ
แต่ว่าไปแอบส่องแฟนๆมาเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องตื่นเต้นมันเราจอยจอยๆด้วยกันจอยๆด้วยกันงานแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเครียดเยอะแต่แต่ก่อนหน้านี้อะยอมรับเลยตื่นเต้นมากครับมันมันเครียดอะมันเครียดกับงาน
อือหือ อือหือ อืม
อืมแต่ก็ตอนนี้ไม่ละตอนนี้ก็โล่งๆสบาย
อืมก่อนหน้านี้เราเหมือนซ้อมหนักมาก
ๆอืมใช่ครับหนักหนักหนักจริงๆช่วงแรกๆเพราะว่าเราต้องมาปรับ
อือหือ
ปรับพื้นฐานเออไม่ใช่ปรับพื้นฐานดิต้องมารื้อฟื้นความทรงจำของเรา
อ่าฮะ
ในช่วง วัยเด็กหลายๆอย่างเลย
อุ้ยย้อนนานย้อนนาน
เออใช่ เด็กไกลมากอะไกลมากด้วยพี่
เออ เออเออเออ
แล้วก็แต่ละอย่างคือโหดๆทั้งนั้น
อ่าฮะ
ครับแต่ก็ยังไงก็โอ้โหสบายพอมาช่วงวันหลังๆเราเข้าที่เข้าทางมาลงตัวทุกอย่างแล้วก็สบายละ
อือหืออืมร้องเต้นจะเต็มแน่นอน
อืม จะเต็มแน่นอนครับมันแน่นอน
อือหือ อ่าฮะเออเซอร์ไพรส์แฟนๆเนี่ยไหมคิดว่าจะเซอร์ไพรส์แฟนๆไหม
เซอร์ไพรส์ผมด้วยพี่ จริงแต่ละเพลงนี่โอ้โหหินหินทั้งนั้นแล้วก็แต่ละคอนเทนต์อะไรบนเวทีนี่คือสนุกหมดอะสนุกหมดเลย
เออ อือหืออืม
ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับในเซอร์ไพรส์นี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนเซอร์ไพรส์อะไรกลับหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยต่างคนก็ต่างพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
เอออืม
ก็ ทำใจโล่งๆใจ joy กันนะครับรอรับประสบการณ์ความสุขด้วยกัน
เออ
ครับ
เออ
เพลงที่เลือกมามันยากมาก มันยากมากขนาดไหนคะแจมแบบไม่เคยร้องไม่เคยฟัง
โหพี่ โคตรยากแล้วไม่เคยคิดว่าจะได้ร้อง ได้ร้องเออไม่คิดเลยอะว่าจะได้ร้องแนวนี้แบบนี้เพลงนี้
แต่เราเป็นคนเลือกเองนะ
เออทำไมเราถึงเลือกอ่ะ
ไม่ตอนเลือกก็ไม่คิดว่า <laughs> ไม่ก็เลือกไปหลายเพลงผมไม่คิดว่าจะมาโดนเพลงนี้ไง
อ่าอ่า
อ่ะถามว่ามันโดนใจอ่ะมันโดนใจแต่ว่าความยากมันก็ ก็ก็โคตรโคตรเลยอ่ะโคตรยากเลย
อืม เออ
ครับแต่ทุกเพลงพอทำออกมาแล้วก็ทีมพี่ๆเขาก็ทำให้โอ้ทั้งนักดนตรีทั้งคุณครูอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยทำเพลงออกมาทุกเพลงให้ดีหมดเลยครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นเพลงที่แฟนคลับเขาแบบ
อืม
เข้าไปแบบบอกอยากอยากฟังอยากฟังแจมร้องอะไรอย่างนี้ปะ
เขาไป request ไหม
มีครับมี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 เลยแหละส่วนใหญ่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือก็แฟนคลับเขาก็ request มาว่าอยากฟังแนวนี้อยากฟังแบบนี้อยากเห็นแบบนี้
อ่า อ่า
เราก็ลองไปเก็บเก็บมาว่าเออมันมันแบบไหนมันพอทำเป็นโชว์ได้บ้างมันสามารถแบบเอามาให้แฟนๆได้ดูแบบเต็มอิ่มได้บ้าง
อืม
ครับก็คัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
จัดให้ตามคำขอ
จะให้ตามคำขอ
เออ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 อ่ะแล้วอย่างนี้แบบมีกงมีเกมเล่นกับแฟนๆใดๆด้วย
มีแน่นอนครับเพราะมันเป็นแฟนมีตเป็นแฟนมีตครั้งที่แล้วเป็นแฟนคอนเนาะเราก็จะเน้นในการแบบโชว์โชว์โชว์อัดเพลงหลายๆเพลงไงครับ
อือหือ
คราวนี้เราอยากลงอย่างชื่องานเลยอะขอแจมสักทีผมก็จะลงไปแจมทุกคนแหละเออในเมื่อทุกคนก็มาแจมกับผมแล้วไง
อ่า อ่า เออ
ไม่พลาดแน่นอน
อ่าฮะเออ
ครับ
เออเอออ่าเขาเรียกอะไรด้วยความที่ ตั้งแต่เริ่มแรกที่เราคิดว่าจะมีแฟนเอาแฟนมีต
ครับ
เนี่ย ทุกอย่างเราแบบคิดเองตั้งแต่ต้นยันวันสุดท้ายเราก็ยังออกไอเดียทุกอย่าง
คิดก่อนวันเริ่มโปรเจกต์ด้วยพี่
เออ
หลังจากจบแฟนคอนไปแล้วอ่ะแฟนคอนกับพี่ฟิล์มเนาะตอนนั้นผมก็เออถ้าถ้าสมมุตินะ
อืม
เรามีแฟนมีตเดี่ยวของของเราเองอ่ะ อยากทำอะไรบ้าง
อืม
ก็เลยคิดเล่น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 มันกลายเป็นว่าอ่ะผู้ใหญ่ก็อนุมัติให้ทำจริงๆแล้วแล้วก็เปิดโอกาสให้เราให้เราคิดในทุกๆอย่างเลยตั้งแต่เริ่มเลือกเพลงคอนเซปต์ของงานว่าเอออยากให้มันเป็นทิศทางแบบไหนอะไรยังไงจนมาถึงวันซ้อมคุณครูก็เปิดโอกาสให้ผมแบบอ่ะลองลองใส่สิ่งที่ตัวเองอยากใส่เข้าไปบ้างนะครับ ก็สนุกเลยคือมันมีความเป็นตัวผมเยอะมากในในในโชว์นี้
อืม อือหือ
ก็อย่างชื่องานแหละครับชื่องานก็โอ้โหแจมเต็มไปหมด JAM First Solo Fan Meeting ขอแจมสักทีอะไรเงี้ยโอ้โห
เออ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 
แจมเต็มไปหมดเลยครับยังไงก็ทุกคนได้เห็นตัวตนผมตั้งแต่
เออ
โอ้ยตั้งแต่เด็กเลยจนถึงปัจจุบันเลยครับว่า
อืม อืม
เรื่องราวในชีวิตผมผมผ่านอะไรมาบ้างก็ผ่านบทเพลงที่ที่ถ่ายทอดให้ไปผ่านผ่านเนื้อหาของของโชว์แต่ละโชว์นะครับ
อือหืออืมมีเซอร์ไพรส์ที่ว่าจะมีประกาศชื่อแฟนดอมด้วย
อือฮึ ใช่ครับ
อ่า
ก็ เลือกเลือกดูเยอะเหมือนกัน เลือกเลือกเลือกดูให้แฟนๆก็ส่งมาส่งมาคือที่เลือกช้าไม่ใช่เพราะอะไรคือเราอยากให้ทุกคนได้ได้ร่วมกันตั้งชื่อแฟนดอมของเรา
อ่า อืม
ก็ มีในใจแล้วแหละ มีในใจแล้วเดี๋ยวมาบอก
เออ
เท่บอกเลย
เออ
ครับ
เออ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 เอาจริงๆเชื่อว่าเห็นแฟนๆคงแท็กมาเนาะตามโซเชียลว่าบรรยากาศเป็นยังไงเอาจริงๆตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนกว่าแบบ
ครับ ไปแอบดู
อ่า
ไปแอบดูนะครับไปแอบดูดูใน Twitter ดูใน ไอ จี อย่างเงี้ยแฟนๆเขาก็แท็กมาให้ดูก็ โห อลังการมาก โคตรใหญ่เลย
อืม
ข้างนอกนี่คืออยากออกไปดูกับกับตาตัวเองอะแต่ว่าตอนออกไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้
อ่าอ่า
เดี๋ยววิ่งไล่จับกันอีก
เออ
<laughs> ก็เลยก็เลยต้อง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 อยู่ตรงนี้ก่อนเอาไว้เจอกันในงานแล้วยังไงผมออกไปดูแน่นอน
อืมไม่ใช่แค่แฟนไทยนะ inter fan ก็เยอะนะ
ครับ โอ้ย inter fan เยอะมาก
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นโอ้โหหลายหลายประเทศเนาะในเอเชียใน
อืม ค่ะ
ผมเรียกว่าน่าจะทั้งรอบรอบโลกอะไม่รู้ไม่รู้มาจากประเทศไหนบ้างไงคือเยอะมากนะครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนผม
มารวมอยู่ที่นี่ เออเออ ค่ะ
มากๆจริงๆ
อืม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 อ่ะฝากให้
อืม
enjoy กับโชว์แล้วกัน
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับงาน JAM First Solo Fan Meeting ครั้งนี้นะครับขอให้ทุกคนจอยๆกันเนาะเรามาแจมกันนะครับทุกคนมาแจมผมผมไปแจมทุกคนแค่นี้เองเรามาจอยกันง่ายๆ
อืม
นะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะปล่อยใจไปกับมันแล้วก็
เออ
สนุกไปกับโชว์ทุกโชว์มีความสุขกับโชว์ทุกโชว์หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขความสนุกกลับไปอย่างเต็มที่นะครับผมผมก็จะเต็มที่ให้เกินร้อยอีก
เออ
นะครับไว้เจอกันในงานนะครับ
เออ
แจมอีกนิดนึง
อะ
ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันเนี้ยจนวันที่พี่แจมมี fan meeting ครั้งแรกของตัวเองอะค่ะ
ครับ
ความรู้สึกอยากจะ บอกอะไรกับทุกๆคนที่รักและ support เรามาจนถึงทุกวันนี้ละครมันจบไปแล้วล่ะแต่ว่า
โอ้ก็ทุกๆครั้งเนาะทุกๆงานตั้งแต่โปรเจกต์แรกๆวันเกิดมาแฟนคอนมาจนแฟนมีตเดี่ยวของตัวเอง ผมก็พูดคำเดิมว่าผมขอบคุณจริงๆ ผมขอบคุณในทุกการสนับสนุนผมทุกงาน แฟนๆเข้าไปกันทุกงานเลยลูกค้าก็จ้างเราเพราะว่าแฟนๆก็มีส่วนด้วยนะมันมีส่วนหมดทุกอย่างเลยครับพอมีแฟนมีตเดี่ยวตัวเองก็ไม่คิดว่าโซเอามันจะโซเอาเร็วขนาดนั้นน่ะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆความเหนื่อยมาด้วยกันผมเชื่อว่าทุกคนเหนื่อยตากแดดอะไรร้อนๆก็ไปด้วยกัน วันนี้ก็ อยากจะมอบกลับคืนให้อยากจะมอบความสุขกลับคืนให้นะครับ จอยๆทุกคนนะครับไว้มาแจมกันครับ
ครับผม
ครับ
อินเสิร์ตนิดนึง
เติมสบายใจแล้วมีน้องมีใครจะถามเลยเพิ่มไหม ไอ้ live streaming ยังขายได้อยู่นะ
อ๋อ live streaming
อ่านี่นี่นี่ได้หมดเลยสองที่เลย
live streaming นะครับผมตอนนี้
เสียงเข้าหรือเปล่า
ได้ได้ไหมครับได้ไหม ขายของช่วงขายของ
อ่าเลย
ครับผม
อ่า
เอ่อฝากด้วยนะครับกับ live streaming นะครับตอนนี้ก็ยังเปิดขายอยู่นะครับจนกว่าประตูจะเปิดให้ทุกคนเข้ามาในงานนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอยากให้มีความสุขด้วยกันนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆดูสดๆไปพร้อมกันผมเชื่อว่า ดูที่บ้านก็ไม่ต่างกับดูในฮอลล์ครับคือสนุกเหมือนกันนะครับอยากให้มาดูทุกคนแต่อย่าลืมนะครับไลน์ไปถามคนในครอบครัวด้วยว่าใครจะซื้อบ้างจะได้ซื้อพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ดูคนละเครื่องแบบเต็มอิ่มไปเลยนะครับฝากด้วยครับ live streaming ของแจมนะครับ